ส่วนหนึ่งจากเครื่องหมายของสัญญาณวันกิยามา ไอยตาบาฮาอันนาสูฟิลมาสาิตมนุษย์จะแข่งขันกันโอ้อวดมัสยิดพี่น้องจำให้ดีเนะีตอนนี้เกิดมากเลยแล้วเขาก็อธิบายว่ามนุษย์จะแข่งขันในการสร้างมัสยิดและโอ้อวดกันโดยพูดกันว่ายังไงรู้ไหม มสัสยิดเราใหญ่กว่ามสัสยิดเราสูงกว่ามสัสยิดเราสวยกว่าแต่มีคนละหมาดไหมพี่น้องจำให้ดีนะนาบีเนี่ยนาบีบอกว่าฉันไม่ได้ถูกใช้ให้ใชายใ,ให้ทำการโอ้อวดเรื่องมัสยิดบางมสัสยิดพี่น้องรู้ไหม ไม่ได้ทำงานศาสนาเลยใช้ละหมาดวันศุกร์วันอีดแต่สาสิบล้านสี่สิบล้านวันกิยามะโดนหนักแน่ใครที่ยาตาบาหามัสยิตโออวดเรื่องมัสยิดโดนหนัก พี่น้องดูดิเดี๋ยวนี้ดูมสัสยิดหมดกระโดมเท่าไหร่โดมล้านโดมเป็นล้านเออฝ้าไม่สักทั้งหมดดูเหมือนดีพี่น้องแต่ทำเพื่ออะไรเราคงไม่บอกรอกเจตนาใครเจตนามัน เราคงไม่ไปตำหนิสุราไหนแต่ถ้าใครมีแบบที่นบีว่านี่คือสัญญาณวันกิยมามะละมาดสุบโบสามคนสุราสร้างสามสิบล้านเพื่ออะไรแล้วไปดูนะครับสุราเดี๋ยวนี้ใหญ่ๆทั้งนั้น ไอ้ใหญ่เพื่อรองรับคนละหมาดใหญ่แบบธรรมดาไม่มีปัญหาเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกธรรมดาไม่ไม่อะไรไม่ใช่ว่าผมมาสอนที่นี่และชมที่นี่นะเนี่ยนี่ทาเขาเรียกธรรมดาแต่พี่น้องไปดูสุราบางสุราเดี๋ยวนี้อ๋อนี่มันอะไรอย่างพระราชวังเข้าไปข้างในแล้วเวลาสุราเราใหญ่กว่าเขาสุราเราสวยกว่าเขา สูเราเราสูงกว่าเขานี่นะครับถ้าพูดเขาบอกว่าคําว่ายาตา,าตาบาฮายาตาบาฮาเนี่ยตาบาฮีเนี่ยคือการที่เวลาสร้างมาแล้วชื่นชมแล้วก็บอกว่าของฉันสูงกว่าสวยกว่าใหญ่กว่านี่แหละพี่น้องนบีถึงบอกว่าสัญญาณของวันกิยามานะลาตากูมุสซาอ สัญญาณวันกิยามะจะยังไม่เกิดขึ้นฮัตตายะตาบาฮันนาสูฟินมาซาฮิตจนกว่าจะเห็นมนุษย์แข่งขันโอ้อวดในการสร้างมัสยิดก็ลองนึกดูกันละกันถามใจตัวเองที่เราเห็นเห็น่ะที่เราเห็นเห็นสูเราบางที่พี่น้องสร้างใหญ่ไม่มีใครละหมาดเลยเอาไว้จัดงานมัสยิดโดยเฉพาะ เ,เกี่ยวกับมสัสยิดกลางบางหลังผมไปเจอมานะครับไม่มีคนละหมาตอยู่เด่นเป็นออนุสาวรีย์ไปแล้วอ้าวมีถ้าเอ่ยี่น้องก็รู้ใช่ไหมครูสวยเลยอยู่กลางท้องนามีมีหม,ม่มไหมไม่มีฮะพอมีไหม อ่าอันนี้ครูรอฮิมว่านะนั่นแหละครับฉะนั้นเราจะเห็นแบบนั้นแต่คนไม่ค่อยไปมัสยิดหรอกถึงวันศุกร์ก็มีหน่อยเดียวไม่เยอะใหญ่โตสร้างซะเอาช่วยกันช่วยกันแล้วก็เรื่องของมัสยิดอีกแบบหนึง่งพี่น้องบางทีมันมีนโยบายแบบนี้สร้างมัสยิดสร้างสร้างสร้างพี่น้องบริจาคสร้างมัสยิดนะสร้างมัสยิดนะสร้างมัสยิดเวลาเอาเข้าจริงแล้วบางที ไปทำอย่างอื่นก็ฝากพวกเราด้วยนะครับนี่คือบางส่วนของสัญญาณวันเกียรมาหนึ่งอลัลลอฮ์จะเก็บคนมีความรู้ให้ตายไปและให้คนที่ไม่มีความรู้ศาสนาขึ้นมาเป็นขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับให้ขึ้นมาเป็นผู้นำนี่อันที่หนึ่งสองจะเห็นผู้หญิงเนี่ยคุมหัวแบบตโนกอูดแล้วก็ จะเห็นคนจนๆที่เคยเลี้ยงแพะอยู่กระโจมอยู่กระต๊อบต่อมาจะแข่งขันในการสร้างบ้านเรือนใหญ่โตยาวใหญ่ไม่มีการยอมกันแล้วแล้วก็จะเห็นคนอะไรขี่คอกขี่อะไรก็ไม่รู้เดินตอกขคอกเดินซอยอยู่แล้ววอ,อขี่ข้าเดินตอกขี่คอกเดินซอยจะไปใจะใหญ่นะครับแล้วจะแข่งขันกันสร้างมัสยิดด้วยเราก็ไปดูนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่ากลัวที่สุด ไอ้อย่างนี้ยังไม่เท่าไรใครที่ออกลูกมาแล้วลูกบงการพ่อแม่เนี่ยน่ากลัวพ่อแม่เนี่ยพี่น้องเถียงไม่ได้เลยคนนะครับถ้าเถียงพ่อแม่แล้วพ่อแม่พูดเรื่องดีนะสมมุติพ่อแม่พูดเรื่องดีนะและเถียงนะไม่เจริญนะครับต้องไปขอโทษพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ช้าย,ย่างงี้มึงไปซื้อเหล้าให้กูขวดหนึ่งอะไม่ต้อง มึงไปข่มขืนลูกบ้านนู้นในกูหน่อยไม่ต้องมึงไปจัดการเลยนี่เอามาหน่อยรถมนะันอะอย่างนี้ไม่ต้องแต่พ่อแม่บอกเออนี่นะอยู่กับมะนะมาช่วยดูแลมานะเออเดี๋ยวมา,างั้นไม่เอาฉันจะเป็นตัวของตัวเองฉันจะต้องดิ้นรนดิวนตัวเองไม่เจริญพี่น้องจําไว้เลยนะครับไม่เจริญแล้วก็คนที่ชี้พ่อแม่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นะ วันหนึ่งเขาต้องโดนเพราะนาบีบอกว่ามีบาปอยู่อันหนึ่งที่อลัลลอฮ์ไม่รอให้ถึงวันเกียมะอลัลลอฮ์จะจัดการตอนอยู่ดุนยาก็คือดารากอกับพ่อกับแม่อ่ะวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ